วันนี้หนูซื้อไปตีนะคะมันนี่หนูฟังค่ะแล้วไปตักกับพี่ติววันนี้เรามาทายสัตว์ให้เมื่อกี้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนแบบสัตว์กันนะคะ ทุกคนมาดูน้องติมกับน้องตังไปกันเลย ตัวที่หนึ่งได้แก่ ลิงค่ะ เชิญลิงออกมาจ้ะอ้าวน้องตังไม่เป็นลิงไงต่อไปตัวที่สองปลาค่ะ เชิญออกมาเลยค่ะปลา <laughs> พี่ติมออกมาแทนเลยไงปลาพี่ติมเป็นปลา
ปลามันจะว่ายแบบนี้ แล้วเอาขายุ่งยากอะ
ตัวที่สามงูจ้า ตัวที่สี่ตัวที่สี่ได้แก่หมาค่ะ
เฮ้ยเขียนแล้วเขียนแล้ว
ตัวที่ห้าได้แก่แมวค่ะ
โอ้ยเราเขียนแล้ว
ตัวที่หกได้แก่นกค่ะ
โอ้ย
ตัวที่เจ็ดได้แก่ยีราฟค่ะ ยีราฟคอยาว ตัวที่แปดได้แก่ช้างจ้ะ ตัวที่เก้าได้แก่สิงโต ตัวที่10ได้แก่ผีเสื้อ แล้วมาพบกับน้องติงน้องตังได้ใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ